ต่อไปนะครับจะแนะนำการดูแลรักษาเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับระบบเครื่องผสมสีอัตโนมัตินะครับ ในส่วนแรกนะครับจะแนะนำเป็นการ ล้างกระป๋องแปรงล้างหัวฉีดนะครับ กระป๋องแปรงล้างหัวฉีดจะทำหน้าที่ทำความสะอาดหัวฉีดหลังจากทำการฉีดแม่สีเสร็จแล้วนะครับ ก็ตัวหัวฉีดนะครับจะหมุนผ่านแปรงล้างตรงนี้นะครับ เมื่อมีการผสมไประยะหนึ่งแล้วนะครับ ตรง แปรงล้างก็จะเกิดความสกปรกนะครับ แล้วก็ตัว น้ำที่ใส่หล่อเลี้ยงอยู่ตรงนี้ก็จะเกิดความสกปรกขึ้นมานะครับครับ ทางผู้ใช้งานนะครับจะต้องดูแลก็คือนะครับ เอากระป๋องแปรงล้างหัวฉีดสีตรงนี้นะครับนำไปล้างทุกวันนะครับที่มีการใช้งานนะครับ โดยถอดฐานแปรงล้างตัวนี้นะครับ แล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดนะครับ ล้างตรงแปรงล้างนะครับ ล้างตรงในส่วนของกระป๋องนะครับ ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าเสร็จแล้วนะครับ ก็เติมน้ำนะครับ มาแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ หรือแค่ในส่วนของ ครึ่งของ ตัว ชุดแปรงนะครับ ซึ่งจะเป็นลูกกลิ้งกลมๆตรงนั้นนะครับ เราสามารถใส่น้ำเข้ามา แนะนำเป็นใส่มาแค่ครึ่งหนึ่งก็พอนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำในปริมาณที่มากๆนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิด ละอองน้ำหรือว่าเกิดการกระเด็นนะครับ ค่อนข้าง เยอะนะครับ ใส่ครึ่งหนึ่งก็พอนะครับ ต่อไปนะครับ ให้ตรวจเช็คในส่วนของ การกวนแม่สีนะครับ โดยปกติแล้วระบบเครื่องผสมสีอัตโนมัตินะครับ ตัวเครื่องจะทำการกวนแม่สีเองอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ชั่วโมงละหนึ่งครั้ง การตรวจเช็คการกวนแม่สีนะครับ ทางผู้ใช้งานนะครับ จะต้องคลิกไปที่ปุ่มบำรุงรักษานะครับ ตรงนี้ก็จะเข้ามา จะเห็นรายละเอียดของกระบอกสีต่างๆนะครับ แล้วโซนด้านบนนะครับจะมีปุ่มการกวนอยู่นะครับ ให้ทางผู้ใช้งานนะครับ กดปุ่มกวนสีนะครับ ตรงนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งแล้วเราก็ไปเปิดดูฝากระบอกนะครับ ที่ตัวเครื่องผสมสีได้นะครับ ปกติแล้วนะครับ เครื่องผสมสีจะทำงานจะทำการกวนแม่สีพร้อมกันทั้ง สิบหก กระบอก หรือว่า เราสามารถสุ่มเช็คดูที่กระบอกใดกระบอกหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องตรวจเช็คทั้งหมดนะครับ สาเหตุที่ต้องทำการตรวจเช็คเพราะว่า ถึงแม้ว่าในส่วนของตัวเครื่องจะทำงานเองอัตโนมัติอยู่แล้ว แต่ เมื่อมีการใช้งานไประยะเวลาที่นานขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวมอเตอร์กวนนะครับ อาจจะเกิด การทำงานผิดพลาดของตัวมอเตอร์กวนของตัว control board เองนะครับ อาจจะไม่สามารถสั่งกวนสีได้นะครับ ตัวแม่สีก็จะเกิดการแยกชั้นนะครับ ถ้า แล้วก็ก็จะทำให้การฉีดแม่สีมีปัญหาได้นะครับ ก็จะ ส่งผลกระทบต่อเฉดสีที่ผสมออกมาอาจจะผิดเพี้ยนไปได้นะครับงั้นจึงต้องมีการตรวจเช็คอย่างน้อยนะครับ ก็คือแนะนำเป็นสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ ต่อไปนะครับจะแนะนำการดูแลในส่วนของการ ฉีดไล่แม่สีนะครับ ประโยชน์ของการฉีดไล่แม่สีนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการผสมเฉดสีต่อหนึ่งครั้ง ก็อาจจะใช้กลุ่มเดิมๆ สีดำ สีขาว สี เหลือง เบอร์อื่นเนี่ยจะไม่ได้ใช้งานนะครับ งั้นจำเป็นที่จะต้อง มีการฉีดไล่แม่สีกลุ่มเบอร์พวกนี้ออกมาเพื่อไม่ให้เกิดการอุดตัน วิธีการนะครับ สามารถเลือกทำได้สองส่วนนะครับ ก็คือส่วนแรกนะครับ ทำผู้ใช้งานนะครับ เลือกใช้ในโหมดของฉีดแม่สีทั้งหมด การฉีดแม่สีทั้งหมดนะครับ จะใช้ในลักษณะของเครื่องที่ใช้งานค่อนข้างน้อยนะครับ หรือว่าไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะครับ ก็ขั้นตอนก็ ให้นำกระป๋องที่เตรียมไว้แล้วนะครับ แล้วก็ทำการวางฐานกระป๋องไว้ที่ตามขนาดกระป๋องที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ปรับเปลี่ยนได้นะครับ กดที่ปุ่มฉีดแม่สีทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะครับ เครื่องก็จะทำการ ฉีดแม่สีนะครับ ทั้ง สิบหก กระบอกนะครับ เริ่มต้นจากกระบอกแรกนะครับ จนไปถึงกระบอกสุดท้ายอาจจะใช้ เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีตรงนี้ ส่วนอีกปุ่มหนึ่งที่ผมแจ้งไปก็คือปุ่มฉีดแม่สีบางเบอร์ ตรงนี้เป็นลักษณะของการฉีดแม่สีแบบระบบอัจฉริยะนะฮะ จะใช้ในกรณีที่การใช้งานของตัวเครื่องค่อนข้างที่จะใช้งานบ่อย หรือว่าใช้งานทุกวันอยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง ฉีดไล่แม่สีหมดทุกเบอร์นะครับ การฉีดไล่แม่สีตรงนี้ก็คือให้ทำสัปดาห์ละครั้งนะครับ ตัวโปรแกรมนะครับจะคำนวณให้ว่า ส่วนของแม่สีเบอร์ไหนบ้างนะครับ ที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ฉีดไล่แม่สีเบอร์นั้น เสร็จกระบวนการก็สามารถนำแม่สีกระป๋องแม่สีออกได้นะครับ ซึ่งก็ขั้นตอนระยะเวลาในการทำงานของในส่วนฉีดแม่สีบางเบอร์ก็จะมีระยะเวลาที่สั้นกว่านะครับ ต่อไปนะครับ จะตรวจเช็คระดับแม่สีนะครับทำไมถึงต้องมีการตรวจเช็คระดับแม่สี เพราะว่าหนึ่งก็คือร้านค้าแต่ละร้านนะครับ มีผู้ใช้งานหลายท่านนะครับ การที่มีผู้ใช้งานเครื่องผสมสีหลายท่านแน่นอนว่าบางท่านอาจจะทำการปรับระดับแม่สีผิดพลาดนะครับ หรือว่ากดปุ่มใดปุ่มหนึ่งในการปรับแม่สีผิดไป การตรวจเช็คระดับแม่สีนะครับ ตรงนี้อย่างน้อยนะครับ ก็คือตรงนี้แนะนำให้ตรวจเช็คสองสัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งก็ได้นะครับ เป็นการตรวจเช็คว่าระดับแม่สีในหน้าจอตรงนี้กับระดับแม่สีในเครื่องตรงกันไหมนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าระดับผิดพลาดจะทำให้ระดับสองส่วนนี้ไม่ตรงกันนะครับ งั้นพอเวลาฉีดผสมสีจริงนะครับ ตัว โปรแกรมผสมสีจะเข้าใจว่ามีแม่สี ที่เพียงพอในการฉีดอยู่แล้ว งั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีการปรับตรวจเช็คระดับแม่สีตรงนี้นะครับ วิธีการนะครับ จะต้องทำการปรับระดับ แม่สีทุกตัว ตรวจเช็คแต่ละระดับใบพัดมีค่าปริมาณแม่สีอยู่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราสามารถ ตรวจเช็คระดับแม่สีตรงนี้ได้ที่ติดไว้ให้ด้านข้างเครื่องอยู่แล้วนะครับ สมมุติเราตรวจเช็คระดับแม่สีแล้วในเครื่องมีระดับแม่สีจริงอยู่แค่ ศูนย์จุดหก ลิตรนะครับ แต่ว่าระดับในหน้าโปรแกรมตรงนี้มี ศูนย์จุดเก้าหก ลิตร แสดงว่าตรงนี้เราจะต้องทำการปรับเปลี่ยนให้ตรงกัน วิธีการนะครับ เราจะต้อง ใส่ตัวเลข ศูนย์จุดหก ลิตร หลังจากนั้นนะครับ กดที่ปุ่มตั้งค่านะครับ ระดับจะปรับลดลงมาเหลือ ศูนย์จุดหก ลิตร เสร็จแล้วให้กดที่ปุ่มบันทึก เท่านี้ก็จะเป็นการปรับ ค่าระดับแม่สี ทั้งสองส่วนให้ตรงกัน หลังจากนั้นเราก็ทำการปรับระดับที่เบอร์ถัดๆไป แนะนำตรงนี้เป็น สอง สัปดาห์ต่อครั้งก็ได้นะครับ แนะนำเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะครับ ถึงข้อแตกต่าง ปุ่มเพิ่มนะครับ จะใช้ในการเติมสีต่อ หนึ่ง ลิตร สำหรับปุ่มตั้งค่านะครับ เราจะใช้ในการปรับระดับสีใหม่นะครับ ให้ในส่วนของตัวโปรแกรมกับแม่สีที่อยู่ในกระบอก ให้สองส่วนนี้ตรงกันนะครับ ครับสำหรับการปิดโปรแกรมผสมสีนะครับหรือโปรแกรม Prisma Pro ตรงนี้นะครับ เมื่อไม่ใช้งานสามารถปิดโปรแกรมได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเปิดไว้ทั้งวันนะวิธีการปิดโปรแกรมนะครับ คลิกที่ปุ่มกากบาทตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากปิดโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ เราถึงจะทำการ shutdown ระบบนะครับ shutdown คอมพิวเตอร์นะครับ ที่ปุ่ม shutdown ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่มีข้อแม้นะครับ ห้าม shutdown คอมพิวเตอร์โดยทั้งที่ยังเปิดโปรแกรมตัวส่วนของตัวผสมสี ขอจบการ ดูแลรักษาครับ เครื่องผสมสีเบื้องต้นตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ